ก็สวัสดีนะครับผม วันนี้ก็ทางช่องขุนดาก Channel นะครับ เราก็มีไอ้งั่งอีกหนึ่งองค์นะครับ เพิ่งมาถึงนะครับผม ก็จะได้มาทำคลิปให้ชมกันนะครับผม เป็นพิมพ์พญางั่งอาถรรพ์เกศดาบสร้อยสังวาลอีกแล้วนะครับ ผมได้พิมพ์นี้มาสององค์นะครับผม ในเดือนนี้ สุดยอดนะครับ พิมพ์นี้ ราคาก็เล่นกันแรงหน่อยนะครับ นี่ครับ เป็นพญางั่งอาถรรพ์เกศดาบสร้อยสังวาลนะครับผม ก็เล่าประวัติที่มาสักนิดหนึ่งนะครับผม เพื่อเก็บไว้รับชมย้อนหลังของผมเองด้วยนะครับผม และก็เป็นความรู้คร่าวๆให้กับทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปผมนะครับ องค์นี้นะครับผมได้มาจากจังหวัดบุรีรัมย์นะครับผม อำเภอบ้านกรวดนะครับ ติดแถบชายเขตชายแดนเขมรนะครับผม เป็นของลูกชายเจ้าของผู้มีอิทธิพลในพื้นที่เลยนะครับ องค์นี้ครับ นี่ครับ ประวัติที่มานะครับผม นี่ เขาก็ได้เป็นของมรดกตกทอดมาจากพ่อนะครับผมนะ ลูกชายเขานะครับ ที่เขาเอามาปล่อยก็คือ เหมือนพี่แกใช้แล้วมันเกิดเรื่องราวที่ไม่ดีกับแกนะครับ เลยคิดว่าเป็นเพราะงั่งนะครับ ก็เลยเอามาปล่อยนะครับผม นี่ครับ พิมพ์นี้ก็เช่นเคยนะครับ เด่นทางด้านพวกมหาอำนาจนะครับผม นี่ มันจะแรงหน่อยนะครับ อย่างคนที่ใช้แล้วพวกจิตอ่อนจิตอะไรอ่ะ ของพวกนี้มันแรงหน่อยนะครับ พิมพ์นี้มันก็แก้คุณไสยแก้อาถรรพ์ แบบป้องกันพวกภูตผีปีศาจ เครื่องพวกคุณไสยต่างๆ ได้เช่นกันนะครับผม นี่ สุดยอดเลยนะครับ เป็นพิมพ์อาถรรพ์ที่นิยมที่สุดในวงการแล้วครับ พิมพ์นี้สุดยอด ผมบอกได้เลย ใครที่มีอยู่นะครับ เป็นมหาอำนาจนะครับผม แต่ต้องของเก่าแท้จริงๆ นะครับผม นี่ดูเนื้อหานะครับผม นี่ดูครับ ความเก่าของเขานะครับผม เนื้อทองดอกบวบโบราณนะครับผม สำริดดอกบวบโบราณนะครับ รายละเอียดต่างๆ สร้อยสังวาล องค์นี้ก็จับเงินมานะครับ จากเจ้าของเดิมเลยนะครับผม นี่ ได้ทั้งความสวยทั้งการจับเงินทรงเครื่องนะครับ สุดยอด คูณสองนะ องค์นี้นะ สุดยอดนะครับผม บอกได้คำเดียวว่าสุดยอดนะครับ ใครที่ได้ไปจากผมนะ แม่การันตีด้วยใจนะครับผม ของเก่าแท้ 100% นะครับผม ดูเนื้อหากันชัดๆ นะครับผม จะส่องให้ดูนะครับ ถึงเนื้อนะครับ นี่ อย่าไปหลงเชื่อพวกเกล็ดกระดี่นะครับผม หรือลวดลายมุ้งนะครับ ถึงจะเก่าจริงไม่มีนะครับผม ถ้าของมาตรฐานจริงอ่ะ พวกลายมุ้งลายอะไรมันเป็นลายผ้าที่เขาแกะจากพิมพ์นะครับผม ของเก่าโบราณไม่มีนะครับพี่ดูได้นะของผมไม่มีนะครับ เห็นไหมครับ นี่ไม่มีนะครับอย่าไปหลงเชื่อนะครับพวกนั้นน่ะ มันเป็นการโปรโมท สินค้าเขานะครับผมที่ทำมาใหม่ทำลอกเลียนแบบนะเนื้อสนิมเก่าๆอย่างนี้ก็ยังไม่ใช่เลยนะครับ ทำมาได้ไม่เหมือนนะอันจะแบบธรรมชาติอย่างนี้นะครับอันนี้เกิดจากธรรมชาติ 100% นะครับผมความเก่า ธรรมชาตินะครับผมนี่สร้อยสังวาลคมๆนะครับองค์นี้ นี่ครับ ด้านข้างนะครับผม นี่ ไม่มีเกล็ดกระดี่นะครับของผมอะ อย่าไปหลงเชื่อมากมายนะครับเรื่องพวกนี้ น้อยนะครับมันจะมีนะครับ แม้จะใช้มานานเท่าไหร่นะครับ เห็นไหมครับ เราดูที่เนื้อหาความธรรมชาติมากให้มากนะครับผม ดินก็อาจจะไม่ค่อยเห็นนะเพราะว่ามันอยู่ลึก ก็พอได้เห็นแค่นี้นะครับดินครับส่องเข้าไปความเก่าของดินนะแห้งๆแข็งๆนะครับ องค์นี้ก็มีเจ้าของมาแล้วนะครับ มีคนปิดไปแล้วนะแต่ผมมาทำคลิปให้ชมนะเนื้อหาเก่านะเรามองด้วยตาเปล่าเราก็รู้นะมันสวยขนาดไหนนะครับนี่อย่างนี้นะครับ เห็นไหมครับความสวยงามของลักษณะพิมพ์ นี่เทียบกันกับองค์ที่ผมมีอยู่ก็ใช้อยู่ครับ เป็นพิมพ์ที่ผมชอบนะอย่างเนื้อเปิดมาก็เป็นเนื้อเดียวกันกับของผมเลยนะครับ นี่ครับ นี่ ก็จะเป็นเนื้อแบบเดียวกันนะถ้าเปิดมานะครับผมเนื้อเปิดมานะ นี่ให้เพื่อนๆพี่ๆ เทียบเคียงกันดูนะครับความสวยงามนะครับผมนี่ ของผมอาจจะเกรดสั้นไปนิดนะครับแต่องค์นี้เกรดยาวกับองค์ที่ผมเพิ่งลงไปเมื่อวานนะครับก็เกรดยาวนะครับที่ ก็ส่งตัวให้เจ้าของเข้าไปแล้วนะครับผม เป็นพิมพ์อาถรรพ์นะครับพิมพ์นี้ผมถูกชะตาได้มาบ่อยมากผ่านมือมาเกิน10องค์นะครับผมพิมพ์นี้ เป็นเนื้อหาประมาณนี้นะครับ ถ้าใครชอบนะครับที่เข้ามาดูคลิปแล้วก็ชอบคลิปที่ผมทำให้ดูนะครับผม ผมก็พูดเหมือนเดิมนะครับให้ระวังนะครับผมของเลียนแบบมันเยอะนะครับ ทั้งใบรับประกันทั้งอะไรมีหมดนะครับทุกวันนี้ ลองพิจารณาดูนะครับเอาของผมไปเทียบเคียงดูได้อันนี้ผมการันตีเก่าแท้ 100% นะครับผม น้อยน้อยนะครับ จะมีครับ น้อยคนจะมีนะครับพิมพ์นี้ แล้วก็ราคาสูงนะครับผม ราคาสูงมาก อย่างขอบฐานต่างๆ มันก็ต้องได้รูปทรงหมดนะครับ อย่าไปหลงเชื่อคำใครง่าย ๆ นะครับผมทุกวันนี้อย่างของผมอาจจะมีงั่งไม่เยอะนะครับ แต่ผมเน้นคุณภาพนะครับ เป็นองค์ที่ผมเน้นคุณภาพความสวยงามนะครับผม อย่างเราเล่นนะ ถ้าสายตรงอ่ะแต่ดูเขารู้เลยนะครับ ว่าองค์ไหนแท้จริง องค์ไหนเก่า องค์ไหนเก๊นะครับผมถ้าเจอสายตรงนะครับ นอกจากเขาจะบอกเราความจริงหรือเปล่าเท่านั้นนะครับผมนะทุกวันนี้ก็ดูยากนะครับผมระวังพวกใบรับประกันให้ดีๆนะครับผมวันนี้ผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบคลิปที่ผมทำก็กดถูกใจกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะครับผม